ไปตั้งแคมป์ทั้งทีจะลืมกิจกรรมนี้ไม่ได้
เป่ากีล่าสัตว์เป่ากีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมด
ยอมแล้วยอมแล้วค่ะพี่เบนเนทโหเพลงมานี่เต้นยับเลยนะและของชิ้นสุดท้ายจะเป็นของที่ทำให้จุดไฟในแคมป์ได้ง่ายนิดเดียวและนี่เลยหัวเชื้อสำหรับจุดติดไฟยางพาราจากเพจ MAshop Camping จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ เชื้อเพลิงสำหรับติดไฟผลิตจากยางพารางาน DIY จุดติดง่ายใช้งานสะดวกเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายด้วยค่ะสายแคมป์คนไหนชอบปิ้งย่างหรือทำอาหารด้วยเตาถ่านจะต้องไม่พลาดนะคะเดี๋ยวจิ๊บจะลองให้พี่ทีมงานพิสูจน์ให้ดูว่ามันเด็ดขนาดไหนและใช้ง่ายขนาดไหนค่ะ ให้การติดไฟง่ายนิดเดียวด้วยหัวเชื้อสำหรับจุดติดไฟยางพาราจากเพจนี้กันนะคะเชฟประจำแคมป์ทั้งหลายรีบไปหาซื้อกันนะคะ